สวัสดียามเช้าค่ะ จากจังหวัดจันทบุรีนะคะ ยามเช้ามืด เตรียมตัวจะออกไปเดินออกกำลังกายกันนะคะ ในสวนสาธารณะสำหรับเดินออกกำลังกายในยามเช้ามืดนะคะ มองไปรอบๆก็ยังเห็นแสงไฟส่องสว่าง เหมือนยามค่ำคืนเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เดินเล่นเดินออกกำลังกายกัน บรรยากาศสดชื่นสวยงาม เก็บความสดชื่นของเช้านี้กันไว้นะคะ หลังจากที่เดินเล่นและออกกำลังกายกันพอสมควรแล้วนะคะ มื้อเช้าของเราก็จะดื่มชาโบราณ กาแฟโบราณ ไข่ลวก มีพริกไทยแล้วก็มีแม็กกี้นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ